อุทัยธานี ไฟไหม้ลุกโหมยุ้งข้าวค่อนแจ้ง ควายหนีตายเป็นสิบ ตัวหนึ่งโดนไฟไหม้กลางหลัง เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบนาที ของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันองค์การบริหารส่วนตำบลเขากวางทอง ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่ามีไฟไหม้ยุ้งข้าวที่หมู่ สิบสอง ตำบลเขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันจึงได้ประสานรถน้ำไปยังเทศบาลหนองฉาง เทศบาลตลกดู่ อบต.หนองฉาง อบต.ทุ่งโพ มาช่วยกันดับเพลิงให้กับเขตพื้นที่อบต.เขากวางทอง หลังจากได้รับแจ้งรีบลุกไปยังที่เกิดเหตุ บ้านชื่อนางสาวจำเนียร คันศร บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสี่ หมู่ สิบสอง ตำบลเขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ในที่เกิดเหตุไฟกำลังลุกไหม้ที่ยุ้งข้าวกำลังลุกโหม ใกล้กันพบคอกควายติดกับยุ้งข้าวที่ไม่เสียหายไปพร้อมกับข้าวเปลือกที่เสียหายประมาณ ห้าถึงเจ็ด เกวียน เบื้องต้นค่าเสียหายประมาณเป็นแสนบาท เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าไฟจะสงบลง ล่าสุดได้แจ้งไปยังพันตำรวจโทอดิเรก เอี่ยมเล สารวัตรเวร สภ.เขาบางแกลก ได้เข้าตรวจสอบยังที่เกิดเหตุในเบื้องต้น ยังไม่สามารถสรุปได้ อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ลงมาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ ล่าสุดได้สอบถามไปยังแม่ของเจ้าของบ้าน ได้เล่าว่าขณะนั้นตนเองได้ตื่นมาหุงข้าว มองไปก็เห็นแสงไฟ ทีแรกก็คิดว่าใครมาจุดอ้อยที่ไหน และที่ไหนได้ไฟไหม้อยู่ที่ยุ้งข้าว ถึงได้ตะโกนเรียกลูกให้ตื่นพร้อมประสานไปยังเจ้าหน้าที่ จังหวะนั้นได้มีควายทั้งหมด สิบ ตัวอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ ควายบางตัวก็ดิ้นหลุดเพื่อหนีตายเอาชีวิตรอด ส่วนบางตัวมาช่วยกันตัดเชือกแล้วนำออกมาจากที่เกิดเหตุ พบพ่อควายได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวกที่กลางหลังค่ะ News24 ภาวินีศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน